ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของแบบบ้านนี้เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าเป็นส่วน Family Area ซึ่งเป็น Double Volume ครับ ความสูงถึง ห้า เมตรนะ เรียกว่าตรงนี้โปร่งมากๆ แล้วก็ดูโล่งนะครับ เขาจะพยายามใช้พื้นที่ฝั่งนี้ให้น้อยที่สุดนะครับ วางเรียงกันเป็นแนวเดียวกัน เพื่อจะเปิดพื้นที่ในส่วน Living Area ส่วนรับประทานอาหารเนี่ยให้กว้างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ มันทำให้ Space ตรงนี้ดูโปร่งทีเดียว บ้านทั้งหลังเนี่ยเขาจะทาเป็นโทนสีเทา เป็นครีมเทาอ่อนๆนะครับ ก็จะดูละมุนแล้วก็สบายตาทีเดียว อย่างการตกแต่งที่เขาทำให้ดูเนี่ยถ้าเราใช้ไฟที่เป็นสี warm นะครับ ก็จะดูมีความอบอุ่นนะครับ แล้วก็ได้สไตล์แบบเป็นมูจิเท่ๆเลยทีเดียว สวัสดีเพื่อนๆใน Channel The Living by อยู่สบายนะครับ วันนี้ออมพามาดูโครงการทาวน์โฮมที่ดีไซน์สไตล์โมเดิร์นเท่ๆนะ ที่โครงการ Neo Ville ศรีวารีสุวรรณภูมิครับ โครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนศรีวารีนะครับ เป็นเส้นที่สามารถเข้าออกได้จากถนนหลักสองสายนะ ไม่ว่าจะเป็นบางนาตราดหรือว่าลาดกระบังครับทาวน์โฮมในโครงการนี้เป็นทาวน์โฮมที่เน้นพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่นะครับ ดีไซน์เป็นสไตล์โมเดิร์นแบบด้านหลังนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกันทีละส่วนนะ ทาวน์โฮมหลังแรกที่จะพามาชมกันนะครับ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นครึ่งนะ หน้ากว้าง ห้า เมตรครับ ฟังก์ชันมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ สอง คันนะครับ อยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้นใหญ่ทีเดียวนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตร ในราคาเริ่มต้น สองจุดแปด ล้านบาทครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะจอดรถได้ สอง คันนะครับ แล้วเราจะเห็นการออกแบบตัวบ้านนะ ก่อนที่จะเข้าไปในบ้านเนี่ยมันจะขึ้น step ไปนะครับ สาม step นะ มีชานเฉลียงใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็บันไดตรงนี้ผมอยากให้ดูตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะออกแบบเป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่เลย ใหญ่ขนาดที่เราสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องตรงนี้มันจะช่วยในเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้าน คุณอาจจะบิ้วเป็นชั้นเก็บรองเท้านะครับ สูงจรดฝ้าเพดานได้เลย หรือว่าอาจจะเก็บอุปกรณ์ต่างๆ มันจะเป็นอุปกรณ์ล้างรถ อุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ วางไว้ตรงนี้เลย เราก็จะไม่ต้องไปวางไว้หน้าบ้านให้มันดูรกหูรกตานะครับ เข้ามาในบ้านนะครับ ที่ดินแปลงมาตรฐานของโครงการเนี่ยลึก สิบเจ็ด เมตรนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าด้านในเนี่ยสเปซกว้างแล้วก็ใหญ่มากทีเดียวครับ พอรวมกับความสูงฝ้าเพดาน สองจุดแปด เมตร ก็ทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งๆนะ ทีนี้ผมอยากเล่าไอเดียของการวางแปลนให้ฟังครับ ทางฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยตรงนี้จะเป็นส่วนห้องเก็บของนะครับ ห้องน้ำแล้วก็บันได เขาจะพยายามใช้พื้นที่ฝั่งนี้ให้น้อยที่สุดนะครับ วางเรียงกันเป็นแนวเดียวกัน เพื่อจะเปิดพื้นที่ในส่วน living area ส่วนรับประทานอาหารเนี่ยให้กว้างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ มันทำให้ space ตรงนี้ดูโปร่งทีเดียว ทีนี้ผมพาเข้าไปดูในแต่ละจุดกันนะฮะ ตรงจุดแรกเนี่ยเป็นห้องเก็บของซึ่งขนาดใหญ่มากทีเดียว ห้องเก็บของด้านในบ้านนะครับ เมื่อกี้เรามีด้านนอกแล้วนะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีห้องเก็บของใต้บันไดฝั่งนู้นนะครับ เรียกว่าในบ้านเนี้เฉพาะชั้นล่างก็มีห้องเก็บของ สาม จุดแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งจะมีอ่างล้างมือแล้วก็โถสุขภัณฑ์แต่ชั้นล่างจะไม่มีที่อาบน้ำให้นะ พื้นที่ space ด้านล่างเนี่ยต้องเรียกว่าจัดว่าค่อนข้างยืดหยุ่นครับ เพราะว่ามันมีความกว้างมากทีเดียวนะครับ เราสามารถวางส่วนที่เป็นโซฟานั่งเล่นพักผ่อนนะครับ ดูทีวีได้จอใหญ่ๆเลย วางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่นะ แล้วยังเหลือพื้นที่ด้านหลังสำหรับเตรียมเป็น pantry ครัวฝรั่งก็ได้ ถ้าใครไม่ต้องการนะครับ เราใช้ space ตรงนี้ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันอาจจะเป็นมุมทำงาน อาจจะบิ้วตู้หนังสือนะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้หลากหลายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละครอบครัวเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูชั้นสองกันต่อ ขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับ ห้องแรกที่จะพามาดูกันเนี่ยเป็น Master Bedroom ซึ่งอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ห้องนี้ก็จัดว่าค่อนข้างจะใหญ่มากทีเดียวนะ ทางด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็นมุมที่สามารถทำเป็น walk-in closet นะครับ บิวตู้เสื้อผ้าได้ใหญ่ๆเลย ตรงนี้เนี่ยเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของส่วนนอน ส่วนนอนเนี่ยมันกว้างพอที่จะวางเตียง หก ฟุตได้สบายๆนะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่ด้านข้างนะครับ พื้นที่ปลายเตียงเนี่ยเราทำเป็นโต๊ะเขียนหนังสือก็ได้นะ อาจจะเป็นชั้นวางทีวีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถจัดเฟอร์นิเจอร์ได้แบบหลวมๆสบายๆนะครับ ดูไม่อึดอัดนะ มีแสงธรรมชาติเข้ามาจากทางหน้าต่างด้านหน้าครับ ทีนี้เนี่ยห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย ผมอยากพามาดูห้องน้ำครับ เพราะว่าห้องน้ำที่เนี่ยผมว่าออกแบบได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ในเรื่องของขนาดแล้วก็สัดส่วนเราจะเห็นว่าความกว้างความโปร่งในห้องน้ำเนี่ยมันใหญ่มากทีเดียวนะครับ เขาใช้กระเบื้องโทนสีขาวนะ ก็ดูสะอาดตาครับ สุขภัณฑ์เนี่ยจะเป็นของคอตโต้นะครับ แล้วก็อยากให้ดูตรงนี้ ในส่วนของห้องน้ำส่วนอาบน้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะติดกับด้านหน้าบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำเป็นประตูกระจกฝ้าบานใหญ่เลยนะครับ จุดนี้เนี่ยจะสามารถเปิดออกไปตรงระเบียงได้ด้วย ระเบียงเนี่ยเขาจะแขวนคอมแอร์เอาไว้นะครับ แล้วเราก็จะใช้ตากผ้าอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยฝั่งนู้นได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครกลัวว่ากังวลว่าเวลาเราอาบน้ำกลางคืนแล้วแสงจะมองเห็นเข้ามาเนี่ยก็อาจจะติดเป็นมู่ลี่ที่สามารถเปิดปิดแล้วก็กันเรื่องสายตาเพิ่มเติมขึ้นได้อีกจุดหนึ่งนะฮะ มาถึงพื้นที่ด้านหลังบ้านนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของแบบบ้านนี้เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าเป็นส่วน Family Area ซึ่งเป็น Double Volume ครับ ความสูงถึง ห้า เมตรนะ เรียกว่าตรงนี้โปร่งมากๆ แล้วก็ดูโล่งนะครับ แม้ว่าจะเป็นตำแหน่งเนี่ยอยู่ติดด้านหลังบ้าน แต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยนะ พื้นที่ด้านข้างตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะบิ้วเป็นตู้นะครับ เป็นตู้เก็บของตู้โชว์อะไรสวยๆเนี่ยทำพื้นที่ space ตรงนี้ได้เต็มที่ หรือว่าคุณจะทำเป็นมุมโต๊ะทำงานก็ได้นะครับ แล้วก็มีโซฟาด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้ติดทีวีนะครับ เราสามารถใช้เวลาเนี่ยกับ space ตรงนี้ภายในครอบครัวได้แบบสบายๆเลยนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะเอาแสง indirect light เข้ามานะครับ มีแนวของ glass block ติดเอาไว้ด้วย ก็ช่วยเพิ่มความสว่างให้โถงตรง family area ตรงนี้ได้ครับ สำหรับตรงโถงบันไดนะครับ ทางขึ้นชั้น สอง และชั้นสามเนี่ยเขาก็จะมีไฟนะครับ ฝังไว้ให้ตามจุดต่างๆนะ เพื่อช่วยเพิ่มความสว่างและก็ความปลอดภัยในการเดินขึ้นลงครับ พื้นที่ชั้นสามเนี่ยจะมี สอง ห้องนอนแล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำนะ ใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงโถงบันได ด้านหน้าจะเป็นห้องนอนเด็กนะครับ ขนาดก็สามารถวางเตียง สามจุดห้า ฟุตได้นะฮะ ส่วนทางฝั่งด้านหลังตรงนี้ ถ้าใครมีลูกเล็กเนี่ยก็ใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นมุมนั่งทำงานหรือว่าฟังก์ชันอื่นๆนะครับ อาจจะเป็นห้องออกกำลังกายก็ได้นะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเปิดหน้าต่างแล้วก็เชื่อมต่อไปยังส่วนที่เป็นส่วน Family Area โถงด้านล่างได้ครับ พาดูทาวน์โฮมแบบ สอง ชั้นครึ่งกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแบบต่อไปนะครับ เป็นทาวน์โฮมสามชั้นครับ มาถึงทาวน์โฮมแบบ สาม ชั้นนะครับ ลักษณะของการออกแบบเนี่ยจะมี character ของความเป็นโมเดิร์นคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าที่นี่เขาจะใช้โทนสีน้ำตาลนะครับ สีเทาแล้วก็สีดำนะครับ ก็เรียกว่าดูเท่ๆทีเดียวนะครับ ฟังก์ชันของทาวน์โฮมแบบ สาม ชั้นเนี่ยมีฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คันนะครับ หน้ากว้าง ห้า เมตรเท่ากันครับ ขนาดที่ดินแปลงมาตรฐานอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางเมตรครับ ทาวน์โฮมแบบนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดสาม ล้านบาทนะครับด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าลักษณะของรั้วเนี่ยมันมีความเก๋ทีเดียวนะครับ ดีไซน์ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตะแกรงนะครับ ดูโมเดิร์นเท่ๆทีเดียวครับ ส่วนด้านหน้าพอเราเดินเข้ามาเนี่ยลักษณะของการออกแบบก็ยังมีส่วนที่เป็นเฉลียงนะครับ แล้วก็สเต็ปบันไดขึ้นไปนะฮะ เช่นกันเลย แล้วก็มีส่วนที่เป็นห้องเก็บของครับ เข้ามาภายในบ้านนะครับ ก็ต้องบอกว่าคอนเซปต์ของการจัดวางแปลนของแบบฟังก์ชัน สาม ชั้นเนี่ยก็คล้ายกับแบบ สอง ชั้นครึ่งนะครับ แต่ว่าจะมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็จะมีรายละเอียดบางอย่างที่แตกต่างกันไปครับ อย่างส่วนด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเขาจะวางเป็นตำแหน่งของห้องน้ำครับ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยสังเกตว่าเขาแยก สอง ส่วนนะ เป็นส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นอ่างล้างมือนะครับ จะแยกออกมาแบบนี้เลย แล้วก็ถ้าเข้าประตูตรงนี้ไปเนี่ยจะเป็นส่วนของโถสุขภัณฑ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอยู่ชั้นล่างใช่ไหม แล้วเรามาล้างมือตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องเปิดเข้าห้องน้ำไปนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องเก็บของนะครับ อยู่ใต้บันได ห้องเก็บของใต้บันไดเนี่ยเราก็จะสามารถเดินเข้ามาได้นะครับ ความสูงเนี่ยก็ถ้าสูงประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนเนี่ยยังสามารถยืนได้ปกตินะครับ ก็จะมีพื้นที่เก็บของพอสมควรนะครับสำหรับพื้นที่ด้านนอกเนี่ยก็จัดว่าค่อนข้างโล่งๆนะครับ ด้วยขนาดของที่ดินมาตรฐานเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ตารางวาเหมือนกันนะฮะ ก็จะสังเกตว่าเขาวางฟังก์ชันแล้วก็หลวมๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะระหว่างโซฟานั่งเล่น จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ หก ที่นั่ง จะเป็นส่วนของ pantry นะครับ ในส่วนประตูกระจกแล้วก็หน้าต่างที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ลานซักล้างหลังบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับ สามารถรับแสงเข้ามาได้เยอะ ส่วนของรางซักล้างหลังบ้านเนี่ยก็ความลึกประมาณ สอง เมตรนะครับสำหรับที่ดินแปลงมาตรฐาน ขึ้นมาถึงพื้นที่ชั้นสองนะครับ ส่วนแรกด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ Master Bedroom นะครับ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่เลย ความสูงฝ้าเพดานเนี่ยก็ สองจุดแปด เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะดูโปร่งๆมากนะฮะ ตรงนี้ก็สามารถทำตู้เสื้อผ้าเป็นตัว L built-in ได้สูงจรดฝ้านะครับ ขนาดใหญ่แล้วก็เก็บของเก็บเสื้อผ้าต่างๆได้เยอะมากทีเดียว มีมุมสำหรับเป็นโต๊ะแป้งนะครับ แล้วก็เราจะสังเกตว่าพื้นที่ด้านหลังเนี่ยโล่งๆนะครับ แล้วก็โปร่งสบายมากทีเดียว ส่วนนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำในตัวด้วย สำหรับห้องน้ำของแบบ สาม ชั้นนะครับ ลักษณะของวัสดุกระเบื้องเนี่ยก็จะมีความหรูหรามากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับ โทนสีเทา แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับ แล้วก็มีเกล็ดเล็กๆนะฮะ มีหน้าต่างกระจกฝ้านะครับ บานใหญ่เลย แล้วก็เปิดออกไป ด้านนอกตรงระเบียงเขาจะตีเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ ตรงนี้ก็กันพวกนกต่างๆ ไม่ให้มาเกาะตรงระเบียง แล้วก็มาขับถ่ายตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เรียกว่าวัสดุเนี่ยก็ให้เกรดดีทีเดียวฮะมาในส่วนของส่วนพื้นที่นอนครับ ตรงนี้ก็เราจะเห็นว่าวางเป็น sideboard หรือว่าจะบิ้วเป็นตู้ทีวีนะครับ ตรงนี้ก็ยังสามารถเดินรอบเตียงได้สบายๆนะครับ ตัวเตียงเนี่ยคุณจะวาง หก ฟุตเป็น king size ก็ไม่ได้ติดอะไร เพราะว่าพื้นที่ด้านข้างเนี่ยเหลือเยอะนะครับ ได้หน้าต่างกระจกบานใหญ่ด้วย ตัวผนังของบ้านนะครับ บ้านทั้งหลังเนี่ยเขาจะทาเป็นโทนสีเทา เป็นครีมเทาอ่อนๆนะครับ ก็จะดูละมุนแล้วก็สบายตาทีเดียว อย่างการตกแต่งที่เขาทำให้ดูเนี่ย ถ้าเราใช้ไฟที่เป็นสี warm นะครับ ก็จะดูมีความอบอุ่นนะครับ แล้วก็ได้สไตล์แบบเป็นมูจิเท่ๆเลยทีเดียว ห้อง Family Area ของแบบนี้นะครับ ความสูงฝ้าเพดานจะไม่ได้สูง ห้า เมตรนะครับ จะเป็นไซส์ปกติ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยจะเป็นส่วนของ Pocket Garden นะครับ เราสามารถปลูกต้นไม้นะครับ ที่มีขนาดใหญ่พอสมควร เรียกว่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับส่วน Family Area แล้วก็ส่วนนั่งเล่นพักผ่อนหลังบ้านนะครับ เป็นการเชื่อมต่อพื้นที่ภายในภายนอกที่ดีทีเดียว ขึ้นมาที่ชั้น สาม นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าเขามีลูกเล่นของการทำราวกันตกนะครับ เป็นตะแกรงเหล็กตรงนี้ก็ดูมีความแบบ modern loft นิดๆนะ ในส่วนของห้องน้ำชั้น สาม นะครับ ก็จะมีฝ้าเพดานสูงเช่นกันนะ แล้วเขาก็จะใช้กระเบื้องที่เป็นเหมือนคล้ายๆกึ่งๆโมเสกนะครับ แต่ว่าจริงๆมันเป็นกระเบื้องเต็มแผ่นนะ ลายโมเสกสีขาวนะครับ ทำให้ห้องน้ำด้านในเนี่ยก็ดูมีความแบบ loft ดูชิคๆนิดนึงด้วยนะ ห้องนอนชั้น สาม สำหรับห้องนอนเล็กเนี่ยจะมี สอง ห้องนะครับ อยู่ด้านหน้าบ้านแล้วก็ด้านหลังบ้านนะ แต่ต้องบอกว่าขนาดเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียว เรียกว่าเป็นจุดเด่นของแบบบ้านนี้ครับ เพราะห้องนอน สาม ห้องเนี่ยใหญ่หมดเลยนะ อย่างห้องนี้เนี่ยคุณวางเตียง ห้า ฟุตก็สบายๆนะครับ เหลือพื้นที่สำหรับวางที่เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ หรือว่าเฟอร์นิเจอร์อื่นๆเนี่ยเราก็ยังหลวมๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดมากนะ ขนาดของห้องด้านหน้าเนี่ยก็จะพอๆกับห้องด้านหลังเลยครับ สำหรับห้องนอนเล็กด้านหลังก็ต้องบอกว่าขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แล้วก็กว้างมากทีเดียวเช่นกันนะ มีระเบียงออกไปด้านนอกด้วย สามารถวางกระถางต้นไม้แล้วก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวในห้องได้ด้วยครับ ในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือตัวผนังที่กั้นระหว่างแต่ละยูนิตนะครับ เขาจะเป็นผนังที่เป็น double wall นะครับ เป็นมวลเบา สอง ชั้นหนา สิบห้า เซน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะช่วยป้องกันในเรื่องของเสียงนะครับ จากเพื่อนบ้านที่อยู่หลังติดกันนะครับ ก็ทำให้ตัวบ้านเนี่ยเงียบมากขึ้นนะฮะนอกจากนั้นใต้หลังคาเนี่ยเขาก็จะฉีดเป็น พี ยู โฟม นะครับ เป็นฉนวนกันความร้อนให้ด้วยนะ สำหรับทาวน์โฮมแบบ สาม ชั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าสามารถรองรับครอบครัวขนาดใหญ่อยู่กัน ห้าถึงหก คนได้สบายๆเลยนะครับ ทีนี้ผมอยากเล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับทำเลของ Neo Ville ศรีวารีสุวรรณภูมิให้ฟังกันนิดนึงครับ ที่ตั้งโครงการอยู่บนถนนศรีวารีนะครับช่วงใกล้กับ King Power ครับ ตรงนี้สามารถเข้าออกได้ สอง เส้นทางนะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งบางนาตราดกม สิบแปด ครับระยะทางประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร แล้วก็ทางฝั่งถนนลาดกระบังครับผ่านทางซอยลาดกระบัง ห้าสิบสี่ ฝั่งนั้นจะ เจ็ด กิโลเมตรนะครับเรียกว่าระยะทางพอๆกันไม่แตกต่างกันมากนะครับจากที่ตั้งโครงการเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เดินทางแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยรถยนต์ส่วนตัวเป็นหลักนะครับจากทำเลของโครงการนี้เขาพัฒนาขึ้นมารองรับสำหรับกลุ่มคนที่ทำงานในพื้นที่รอบสนามบินสุวรรณภูมิครับไม่ว่าจะเป็นในนิคมอุตสาหกรรมเองนะครับหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่นะครับภาคอุตสาหกรรมการผลิตภาคการพาณิชยกรรมหรือว่าโลจิสติกส์ครับโซนนี้มีความต้องการที่อยู่อาศัยอยู่อีกมากทีเดียวนะซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่ดินรอบๆเนี่ยยังเหลือพื้นที่ดินรอการพัฒนาอยู่อีกมากครับนั่นทำให้เขาสามารถพัฒนาโครงการต่างๆได้ในกลุ่มที่ราคาจับต้องง่ายแล้วก็เป็นมิตรสำหรับกลุ่มวัยทำงานที่เป็นกลุ่มแมสครับ ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกนั้นต้องบอกว่าในโซนนี้นะครับห้างใหญ่ๆเนี่ยจะกระจายอยู่ทางสองฝั่งถนนนะไม่ว่าจะเป็นทางบางนาตราดหรือว่าทางลาดกระบังครับทางบางนาตราดเนี่ยก็จะมีเซ็นทรัลวิลเลจนะครับตรงถนนกิ่งแก้วเนี่ยก็จะมีมาร์เก็ตวิลเลจแล้วก็โลตัสบางพลีครับส่วนถ้าไปห้างทางฝั่งถนนลาดกระบังนะครับตรงนั้นก็จะมีเดอะพาเซโอมอลล์ลาดกระบังแล้วก็โรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบังนะครับอยู่ติดๆกันเลยเรียกว่าอยากช้อปปิ้งที่ไหนเนี่ยก็สามารถขับรถไปได้ในระยะทางพอๆกันไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ พื้นที่รอบๆโซนนี้นะครับมีมหาวิทยาลัยใหญ่ๆถึงสามแห่งนะครับตรงปากทางบางนากมสิบแปดก็เป็นมหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเลยไปทางกมยี่สิบหกก็จะเป็นมเอแบกบางนานะครับส่วนทางฝั่งลาดกระบังเนี่ยก็เป็นพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับอยู่ใกล้โครงการมากทีเดียวครับ ใครสนใจหาบ้านในโซนรอบสนามบินสุวรรณภูมิก็สามารถแวะเข้ามาชม Neo Ville ศรีวารีสุวรรณภูมิกันได้ทุกวันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้ The Living by อยู่สบายพาไปชมโครงการบ้านคอนโดหรือว่าทาวน์โฮมที่ไหนพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับด้านล่างนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปกด subscribe channel กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ